สวัสดีค่ะ FC ผู้น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้เบาๆ กินหมูกระทะนะคะ FC ผู้น่ารัก ผู้อยู่ต่างประเทศอยู่เพื่อนบ้าน
ผงมาม่านี่
เมืองไทย
มาดูที่ในนี้มีไหม
มา ทานหมูกระทะด้วยกันนะคะ แซ่บๆเด้อพี่น้อง ขออนุญาตทั้งไทยทั้งลาวอีสานบ้านเฮาค่ะผักก็เต็มเลยนะคะ อันนี้
ใช่ป่ะ
น้ำ
มาล่า
ไม่พูดไม่เพาะ
ไม่ใช่ มาม่าอะไร
ก็ใส่น้ำลงไปแล้ว หมู เดี๋ยวรอหมูก่อนนะคะ รอหม้อร้อนก่อนค่ะ น้ำหมูก็หมักมาแล้วนะคะ มีทั้งหมูอะไรมั่งแป้ง
หมูนุ่ม หมูสามชั้น
หมูสามชั้น
เบคอน
เบคอน
หมักบาร์บีคิวเอยอะไรเอยว่าไป
เดี๋ยวเวียวขอได้ไหมจ้ะ
แล้วตอนนั้นมาดูกุ้ง
มีกุ้ง
เอ้ย
กุ้งปลาหมึกท้องปลาแซลมอนแล้วก็ไส้กรอก
ค่ะ มาหลายอย่างหลายแนว มาทานแวะมาทานด้วยกันนะคะ
แทนแทนแท
อาหารว่าง
น
อาหารว่างเปล่า อะไรอีก
ทานโทษค่ะ
วันนี้จะกินหมูปีกจีอย่างดีเลยนะ
อย่าด่าเด้อ
มา
จีแบบใจเย็นๆไม่ต้องฟ้าว
เออนะ
ไม่ดีลูก
ไม่ถูก
ใส่ให้เป็น
ทำไมไม่ อันนี้ให้มันไอ้นี่ เดี๋ยวบอกว่าค่อยกินนะทำไมปิ้งแล้วเลยนะ
ขอหมาล่าใส่แก้วนะ ใส่ให้พ่อด้วย
ก็ถ้วยหามา
ก็ถ้วยอะถ้วยมาดิ
หาถ้วยมาใหม่
ขอเผ็ดๆหน่อย เพราะว่าพ่อดีไฟลงแล้วนะ
อืมสามชั้นของเรา
พรุ่งนี้วันหยุดเลย มาทานหมูกระทะกันเบาๆ เบาๆ ปลาแซลมอนทำไมเอามาน้อยแท้
มันเหลือแค่เดียว หนีไฟไหมอ่ะ หนีไฟเหรอ หนีไฟเหรอน้องไม่ตัดเอง
ไป
ทานโทษนะ
ง่ายก็อย่างนี้เนี่ย
ไฟอ่อน
ไม่ใช่ค่อยปิดไว้เมื่อกี้นี่มันร้อนไป
ปิดทำไม
ได้แล้วได้แล้วไฟขึ้นแล้ว
เดี๋ยวมันก็ตัด เดี๋ยวมันก็ตัดเอง
เดือดแล้ว FC ผู้น่ารักมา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 
เดินทางไป
ไม่
มาทานด้วยกันนะคะ
เราทำแล้วกับ ผ่านั่นหรอ
ดูสิ
อืมรู้แล้ว
น่ารับประทานอย่างมากเลยนะคะ ไม่ถนัด สารพัดอย่าง
เดี๋ยวส่งอันนี้บ้าง
เปิดเอากุ้งออกมาดิ สุกมากไม่อร่อย
ร้อนด้วย
อย่าเบาๆ ให้แป้งด้วย
เอาเดี๋ยวหนูหยิบเองไม่เป็น
ถ้าเอามาล่าไทยยังนะ
ยังไม่ใส่ในนั้นมันผิด ด้วยกันนะคะ
อ่ะ น่าอร่อย
อืม
สุดๆ
เดี๋ยวทำหน่อย สามชั้น
ไม่เอาไม่เอา
ค่ะก็จะขอจบคลิป เพิ่งได้11 12เองแป้ง
ก็ถ่ายได้เลย
5 นาที16
ก็ถ่ายได้เลย
ก็ดีมันไม่สั้นไม่ยาว
ฮะ
ผมกลัวมากินก่อน
เอา6
ไม่ค่ะ
เต็มใช่ไหม
อืม
ดูแล้วอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้บุญส่งคนยโสด้วยนะคะ จะพึ่งยังไม่ถึง
อ้าวเหรอ
ค่ะ แวะมาทานด้วยกันค่ะไม่และแป้ง
ฮะ เหรอ
ทานกันอยู่3คนนะคะ3ท่าน ค่ะ
อันนี
ก็ขอ้ จบคลิปเพียงแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ